น้องครับ แล้วเขาครับพี่น้องแล้วเขาโอ้ย ตายตายตาย แล้วเขาครับ โอ้ ตายตายตาย โอ้ย แล้วเขาครับพี่น้อง โอ้เฉพาะนกผมบ่ขัน โอ้ แล้วเขาครับพี่น้อง เป็นยังนกผมค่อยบ่ขันมาสั่น ตายตายตายเจ้าสิงห์ยาดองผมครับ นกไหม ตาย โว้ย พุ่นนกปลากระไรพ่อนกผมบ่ขันเลยแม่ แล้วเขาครับพี่น้อง โอ้ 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 หักหลักเลย แล้วเขาครับพี่น้อง ตายตายนกผม เดี๋ยวลงมาก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ เลือดวานเลยครับ ผมก็ว่าอยู่ดอกเป็นหยังเจ้าสิงห์ยาดองผมค่อยบ่ขันว่าสั่น ขันขึ้นมาเฮียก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 แล้วก็เงียบไปซื่อๆครับผมแสดงว่าแล้วมานั่งเฝ้าเพิ่นครับ บาดนี้เพิ่นขันขึ้นอยู่3-4ควมบินเขาเลยครับแล้ว พี่น้องโอ้เลือดปีกออกเลยครับ คุณครับ เลือดออกเลยตายลูกพ่อ เอา เป็นไงเนาะบัดนี้ท่านได้เฮ็ดหยังแล้วบ่เนาะ โอ้มีเลือดอยู่ครับพี่น้องเลือดอยู่ปีกครับ นี่ครับเสเลย โอ้ ตาย เร็วขนาดเลยครับพี่น้อง อุกอุกอุกเลย สิงห์ยาดองผมหมานแล้วครับแต้มแรกเพิ่นแหกหมานเลย ได้แล้วครับผม อาการบ่ดีเลยบาดนี้โว้ย เอาสวัสดีครับพี่น้อง ที่รักนกเขาแล้วก็ชื่นชอบการต่อนกเขาเนาะครับเนาะ กลับมาพอกับช่องพรานต้นสายป่าครับผม มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่4ครับผมที่4กรกฎาคม64ครับพี่น้อง เมื่อวานเว้าผิดเว้าถูกครับเมื่อวานนี่แปลว่าเป็นวันเสาร์ที่4สันบ่แม่นนะครับเด้อคลิปที่แล้ว วันเสาร์ที่3ครับผม โอ้รอดบ่เนาะ บ่มีห้อยหยังน้าครับมีแต่ห้อยปีกเพิ่นตบมันนั่น เกือบมันบ่ถือพะเนียดครับพี่น้อง คันมันบ่ถือพะเนียดก็มันเรียบร้อยครับเดสโมลี่ ว่าอยู่ดอกเป็นหยังคือบ่ขันว่าซั่น ผมนั่งอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว ขันขึ้นที่แรกๆแสดงว่าแล้วมานั่งเฝ้าแล้วครับนี่ เอ้า ตาย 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 โอ้ย โอ้ย จักสิขันบ่ขันเด้อบาดนี้เด้อ เลือดเต็มเพนียดเลยครับ ผมก็ได้ถอดเสื้อปกไว้ครับ แล่นมาบ่ได้เอาผ้ามาครับ ผ้ามาคลุมเพนียด เลยได้ถอดเสื้อ สอดเสื้อใส่เลยพี่น้อง โอ้ อันครับ ก็คงต้องปล่อยแหละครับผมพี่น้อง เป็นสัตว์สงวนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิปล่อย โอ้ เดี๋ยวต้องเอานกกลับไปพักก่อนครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เจ้าสิงห์ยาดองผม เกือบตายครับ จักสิขันง่ายบ่บาดนี้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย คันบ่ถืกเพนียดนี่มันเรียบร้อยครับ จุ่มยายมันตายพุ้นละ บ่ทันเลยครับ แป๊บเดียวครับพี่น้อง กระพริบตาเดียวครับ โอ้ อย่างมหาโหดเลย <laughs> ยังไดครูบา โอ้ รอดตายวุดวิดเนาะ โอ้ แต้มแรกก็แหกหมานเลย ของบ่เป็นตาสะแตกเลย แต้มแรก นกฝึกครับผม เจ้าสิงห์ยาดองครับผม นี่คือแต้มแรกของเพิ่นเด้อครับเด้อ แหกแล้วเลยบาดนี้ จักสิเป็นจั่งใดอนาคตทางหน้า ตาย ตาย กลมกูสู้เลย บ่ติงเลย <laughs> ยังไงลูก โอ้ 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 เอายืนดีๆ ลูก ยืนดีๆ บ่เจ็บ บ่เจ็บ โอ้ จะขนปีกจะขนนั่นละบาดนี้ เหี่ยสะเลยพี่น้อง โอ้ย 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 ถอดเสื้อใส่เลยครับนี่ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ก็คือเก่าล่ะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยครับผม มื้อนี้หมานแล้วครับ แต่ว่าหมานแนวบ่เป็นตาสะแตกพี่น้อง โอ้ พุ้น ยืนพะโว้เหลียวเบิ่งหน้าแม่นๆ อยู่พุ้น ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าสิงห์ยาดองแล้วก็เฉลยครับผม แต้มแรกของเพิ่น ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะครับเนาะ ก็สิได้ทำการปล่อยเพิ่นแล้วครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ